สี่หมื่นหมื่นห้าเป็นห้าหมื่นห้านี่สามหมื่นห้า เป็นเท่าไหร่วะสามหมื่นห้าเป็นเก้าหมื่นเนี่ยนี่ผมให้เก้าหมื่นใช่ไหมสี่หมื่นหมื่นห้าหมื่นห้าเอาสามหมื่นห้าเป็นเก้าหมื่นเสร็จแล้วผมให้คุณป้าหนึ่งแสนแล้วกันรวมหมดคุณป้ามาจากปัตตานีนะครับ นะ
ค่อยเอาบัวรอบอะไรออก
ได้นี่บนรอบอยู่นี่นะบนรอบ
ไม่อันนั้นไม่ใช่ของ
ถูกเลย ใช่อย่างนี้อย่างนี้ไม่ทันเลยไม่ทันอาจารย์ทิม ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวลองดูองค์อื่นกันนะฮะมามามา
ไม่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 เอาป้าเอา
เอาแต่เพียงแต่ว่าราคามันจะไม่แพง
อ่า เลยครบสองรูปนี้มาป้าก็เอาสองรูปนี้มา
<laughs> ตอนแรกมองเป็นปีศูนย์สี่นะไม่ได้มองเป็นปีหนึ่งสี่นะครับ
ไม่ได้ แต่ว่า จะดูอะไรก่อน
ค่อยๆดูมาเดี๋ยวผมดูให้
พอดีมาธุระเลยมันติดมา
คุณป้านั่งก่อนก็ได้ครับนั่งก่อนแล้วค่อยๆโอเคแล้วเดี๋ยวผมช่วยดูให้แล้วนี่อะไรหล่นน้ำนะโอเคหล่นแล้วโอเค ให้ผมช่วยแกะไหม
ได้ได้
นะผมช่วยแกะนะจะได้
ไอ้นั้น ป้าก็หยิบตามที่หยิบมาได้นี่แหละ
พระเครื่องส่วนใหญ่จะไม่แท้นะ เนี่ย วันก่อนคุณป้าส่งมาปุ๊บผมไม่ได้ตอบอะไรต่อแล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าไลน์อันไหนแล้ว ไอ้โจ้ เออคอยดูหน้างานหน่อยดูคอมเมนต์หน่อยหืม มีเก๊หมดเลยอ่ะ พระเป็นสนิมกินหมดเลย
ลองดูก็หยิบตามที่หยิบมาได้
อ่าได้ครับ มาจากปัตตานีเลยเหรออยู่อำเภออะไรครับ
อยู่ในอำเภอเมืองนั่นค่ะ
อำเภอเมืองอยู่ใกล้กับวัดหลวงปู่ทวดไหมฮะไกลเหมือนกันนะ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ไกลเหรอ เนี่ยพวกนี้แท้ แท้แต่ไม่สวย โอ้โหแต่ละองค์ของคุณคุณป้านี่ห้อยมาสึกหมดเลยนะ เหรียญเนี่ย ห้อยมาสึกหมดเลยนะ <coughs> อันนี้เก๊ด้วย
อันนี้เป็นหลวงปู่ทวด
เนี่ยสึกทุกองค์เลยห้อยสึกหมดเลยนะองค์นั้นเป็นรุ่นไหนครับ
อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดไม่ใช่ว่า
อะไรเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถอดแค่ดูเฉยๆรุ่นนึง อันนี้เป็นเนื้อว่านนะ ปีไหนไม่รู้มองไม่เห็นอันนี้อาจจะต้องถอดแล้วล่ะ รบกวนหน่อยครับ <laughs> ชุดพวกนี้ยังไม่ค่อยนิยมอ่านแต่ผมดูให้ว่าเนื้อว่านรุ่นไหน
พี่หน่อย วางวางตรงนั้นครับไม่เป็นไร
ป้าบอกว่าป้าเยอะแต่ยังไม่ได้เอาออกยังไม่ได้เอาออก
ใส่ไว้ในเก๊ะ
ทำไม
ฮะชุดเมื่อวานใส่ไว้ในเก๊ะ
อันนี้ยังอันนี้แท้นะครับแต่ไม่ใช่รุ่นวัดช้างให้ที่นิยม
สั่นครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้อาจารย์เฟื่องมั้ง อาจารย์เฟื่อง
ค่ะ
หมดหรือยังครับวันนี้
เอามาแค่นี้ก่อน
เอามาแค่นี้เนาะ เดี๋ยวชุดนี้โอ้โห
เดี๋ยวชุดชุดหลักๆลุงยังไม่ให้ออกก่อน
องค์นี้เขาเล่นเป็นพินัยกรรม เขาเรียกรุ่นพินัยกรรมปีศูนย์ห้า พระหลักหมื่น ห้องนั้นเนี่ยพระสึกหมดเลยอ่ะของคุณป้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้นะมีเก๊ส่วนหนึ่ง อ่า องค์นี้ผมเช่าสี่หมื่น แต่ถ้าเป็นปีศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดผมเช่าองค์ประมาณห้าหกหมื่น แต่รุ่นนี้ท้ายละ ส่วนองค์นี้ไม่ทัน ไม่ทันอาจารย์ทิม
เป็นอาจารย์นองใช่ไหมคะ
ไม่แต่อันนี้ออกมาช้างให้ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่รุ่นที่เขาเล่นกันองค์นี้ผมเช่าหมื่นห้าเป็นห้าหมื่นห้า ส่วนตรงนี้ผมเช่า สามหมื่นห้า เป็นรุ่นพินัยกรรมปีศูนย์ห้า เป็นแปดหมื่น เบ็ดเสร็จแล้วผมเช่าแปดหมื่น แต่นอกนั้นอย่างเงี้ยอย่างนี้สึกหมดแล้วอะแต่ละองค์เนี่ยนี่แท้หมดเลยนะเนี่ยกลุ่มนี้แท้หมดเลยเนี่ยแท้หมดเลย แต่กลุ่มเนี้ย ฝั่งนี้เก๊ เนี่ยฝั่งนี้เก๊ อันนี้แท้
พอทุกพอนั้นที่เสียค่ะ
อะไรนะครับ
ไป
โอ้นี่ถ้าแท้ผมเช่าเลยองค์นี้แปดแสนเลยองค์นี้ อันนี้ไม่แท้แน่นอน นี่ฮะตรงนี้ผมเช่าเบ็ดเสร็จแปดหมื่น แต่ถ้าเป็นปีศูนย์ตอนแรกผมนึกว่าเป็นปีศูนย์สี่นะถ่ายรูปมานึกว่าปีศูนย์สี่เป็นปีหนึ่งสี่
อ่า การไอ้องค์นี้ ปล่อยแต่องค์นี้ก่อนได้ไหมคะองค์นี้ไปตั้งไว้ที่บ้านก่อน
ได้ครับอันนี้ปล่อยนี้สามหมื่นห้าเนาะ อ่ะสามหมื่นห้าหนึ่งองค์องค์นี้ปล่อยไหม ปีหนึ่งหนึ่งถูกแล้วถูก
ปีหนึ่งหนึ่งนี้เท่าไหร่คะ
ผมเช่าสี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นกับสามหมื่นห้าเป็นเจ็ดหมื่นห้า
หนึ่งหนึ่งนี้ อันนี้ จะก็ขอ ห้าหมื่นได้ไหม
ไม่ไหว เอาอย่างนี้นะหมดเนี่ยหมดนี่เลยนะ เมื่อกี้ผมสี่หมื่นหมื่นห้าเป็นห้าหมื่นห้านี่สามหมื่นห้า เป็นเท่าไหร่วะสามหมื่นห้าเป็นเก้าหมื่นเนี่ยนี่ผมให้เก้าหมื่นใช่ไหม สี่หมื่นหมื่นห้าหมื่นห้าเอาสามหมื่นห้าเป็นเก้าหมื่นเบ็ดเสร็จแล้วผมให้คุณป้าหนึ่งแสนแล้วกันรวมหมดคุณป้ามาจากปัตตานีนะครับ
ให้เดี๋ยวค่อยค่อยเอาบัวรอบอะไรออกมา
นะ ได้นี่บัวรอบอยู่นี่นะบัวรอบ
ไม่อันนั้นไม่ใช่ของฉันให้
อ๋อโอเค
ถ้าของฉันให้ฉันยังไม่ได้ออกคน
นะทั้งหมดเป็นเสร็จหนึ่งแสนนะ อ่ะให้ผมโอนหรือว่ายังไงครับ โอนนะอ่ะ บี หนึ่ง บี สอง
นี้พระพระ
แท้เนี่ยแท้นี่พระละอย่างนี้อย่างนี้แท้หมดเลยแต่โอ้โหสึกหมดเลยอะ
มันตัดหูหมดเลยเนาะ
นี่ก็ดีแต่พระเล่ไม่แพงเนี่ยเนี่ยเนี่ยแท้หมดเลย
อันไหนตัดหูนี้รับได้เท่าไหร่คะ
โอ้โห ป้าจะปล่อยด้วยแล้วสึกสึก พระแค่แบบสองพันสามพันเองนะ
อ๋อ
สึกหมดเลยอะแต่ละองค์แต่มีองค์เนี้ยเจ็ดแปดพัน องค์เดียว อันนี้ผมเช่าอ่ะ อือหือ อ่ะสี่องค์นี้ผมเช่าอีกสองหมื่น ศึกศึก
สองสี่
ศึกศึก เป็นแสนสอง
สองสอง
อย่างอื่นอย่างอื่นอันนี้เลี่ยนเลยอันนี้เงาแล้วเนี่ย เนี่ยแท้หมดละฮะชุดเนี่ยแท้หมด เนี่ยแท้ เนี่ยแท้เนี่ยแท้ นี่ศูนย์แปด เนาะตรงนี้แสนสองนะครับ เรียนนี้ถ้าหวงเอาแค่นี้ก็พอแสนหนึ่ง เพราะนี่สึกหมดเลย
อืม ถ้าไม่ถ้าไม่ตัดหูนี่หลายอยู่นะ แสนสอง ไม่โทษให้ป้าแล้วเหรอ
<laughs> สึกหมดเลยเอาแค่นี้ก็ได้ครับแสนเดียว
ไหนอ่าแสนสอง
นอกนั้นก็
แสนสอง
อันอันนี้ชุดนี้อันนี้ชุดนี้อันนี้ชุดนี้อันนี้ไม่เกี่ยว หนึ่งแสนสองหมื่น จะเอาหมดเลยก็ขุนศึกหมดเลย
ด้านหลังก็ส่งใส่ลูก
ใช่ใช่ใช่ครับ นะแสนสองหมื่นเนาะ
พุ่มหน่อยแม่ปะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะอืมพระศึกศึกหมดเลยอ่ะ
แล้วเผื่อ
ผมช่วยเห็นว่ามาจากปัตตานีเนี่ย
นั่นแหละเผื่อได้เอาเผื่อขอบัวรอบลุงอะไรได้ได้มาให้อีกเพราะว่าขอเป็นเฉพาะคุณอย่างเดียว
อ่าผมผมเพิ่มให้อีกสองพันนะ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน
แสนสองหมื่นสองพัน
โอเคเนาะ
ป้าเขาออกมาแล้วนะ
แต่ตรงนี้ผมก็เช่าอ่ะตรงเนี้ยกองเนี้ย โอ้โหสึกหมดเลยอ่ะตรงนี้ผมเช่าสามหมื่นสร้อยไม่เกี่ยวเดี๋ยวคืนสร้อยให้
ไม่ใช่ไม่กี่บาท
ถ้า สร้อยสร้อยไม่รู้สร้อยอะไรอ่ะ
ใช่แต่เป็นเงิน
พอสแตนเลสนะอ่ะตรงนี้ผมเช่าสามหมื่นถ้าป้าเอา จะได้รวมเป็นเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน
หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน
ใช่อันนี้ไม่เอาตรงนี้พอละเอาแค่นี้พอ สึกหมดเลยเหลือแต่เงาหมดเลย
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะ
โอเคอ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นพันอันนี้แถมสร้อยเลยใช่ไหมฮะ
เอาไปเลยค่ะสร้อย
สร้อยโอ้โหนี่ผมได้สร้อยมาอีกแล้วครับ <laughs> อ่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน อ่ะ อ่ะตรงนี้อ่ะหนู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  จะโปรยไปเลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะ อันนี้ ตอนนี้ยังไม่มีที่จะเก็บแล้วครับวันนี้เพราะเรารื้อร้านใหม่มา อันนี้เดี๋ยวอันนี้ผม เดี๋ยวผมใส่คืนให้คุณป้าไหมหรือคุณป้าใส่เองอ่ะอ่ะผมใส่คืนให้นะ
ได้ได้ขอบคุณมากค่ะ ยังไงก็มาแล้วครั้งแรก
นี่ก็ทองก็ขายได้นะเนี่ยนี่ทองเป็นหมื่นนะเนี่ย ถ้าคุณป้าจะขายเดี๋ยวพี่ชายผมร้านทองรับซื้อให้ อ่ะหนูอันเจ้าอื่นเลยจ้ะ
ป้าเอาของลงมาแล้วบอกว่าขายก็คือขายนะ
นี่อะไรอีกอ่ะ นี่ดูยัง
อย่าง
อ๋อนี่ดูแล้วนี่ดูแล้ว ทองขายได้อีกเป็นหมื่นนะถ้าป้าจะขาย อ่ามาดูเลยจ้ะ
ธนาคารออมสินค่ะ
โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ที่พันทิพย์คนเยอะมากเลย กำลังลุ้นอยู่ว่าแท้ไหม thank you
แสนห้าหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันแต่เมื่อกี้มันยังมีชุดนี้ขายได้อีกเป็นหมื่นนะชุดเมื่อกี้มีพวกทองพวกอะไรถ้าเกิดคุณป้าจะขายเดี๋ยวให้พี่ชายผมดู อืม โอ้ยขอโทษจ้ะ
ไม่กล้องมันสั่น
อะไรมึงจะทำอะไรเนี่ย
ไลฟ์สดมันสั่น
จริงมั้ย อ่ะ อ่ะ อันนี้คืนก่อน จับดีๆนะเออระวัง ได้ไหม โยกไหม ถาม เอฟ ซี ก่อนไม่เฮ้ยไม่โยกแล้วแน่นแล้ว มึงนี่ เจ้าเดียวกันใช่ไหม อ้าวก็คือคนละเจ้าใช่ไหมอันนี้นะคืนก่อนหนูคืนเขาก่อน ครับโชคดีนะครับถ้าจะ แต่มันก็โยกอีกนะ
โยกโยกโยกเนี่ยโยกหมดเลย
โยกไหม ใช่เหรอไม่โยก ตอนนี้สั่นไหม
นะ
มึงมั่วปะวะไอ้โจ้มึง มึงเคาะโต๊ะมึงก็ โยกเหรอ
ข้างไหน
วันนี้มาแบบ มึงอย่ามั่วนะโจ้สรุปสั่นหรือไม่สั่นแน่ นั่น
มันเป็นที่ขาแล้วมันสั่นแล้วว่าไอ้นี่สั่น
ต้องเอาถาดมาอีกอันหนึ่งถาดเล็ก
ขาดขาด
ไอ้น้าไฝน้าไฝถาดมาอีกอันหนึ่งวางไว้ก่อนโอเคถาดเล็กก็ได้ มันมีบางองค์ก็แท้บางองค์ก็ นะ ตอนนี้เริ่มปวดฉี่มาก คือ มาเป็นพวงแล้วมันมองยากอ่ะ เนี่ยบางองค์ก็แท้ วางกลับไปกลับมา โอ้มีหลวงปู่ทิมด้วยนะ มองเหมือนเหมือนไม่มีพระอะไรนะ ไม่อยากทายเลยว่าเขามาจากไหน เดี๋ยวผิด
ลองดู
ชลบุรี
อุ้ย สุดยอด
อันนี้นี่ใช้ได้นะเป็นนะตบมือด้วย
เก่งมาก ถูกเลย
ชลบุรีที่น่าจะเช่าเขายากด้วยอ่ะ ไม่รู้จะเช่าอะไรเขา คือพระมีหลวงปู่ทิมอ่ะที่เป็นหัวใจทั้งหมดอ่ะองค์เดียวแล้วแต่เป็นบล็อกธรรมดาอีกขายกี่บาทอ่ะ ของใครของของเฮียอ่ะสรุปของใครแน่อ่ะแล้วนู่นน่ะ อ้าวโอเคอ้าว อ่า แท้แหละแต่เพียงแต่ว่าพระเขาอาจจะยังไม่ค่อยนิยมมีแค่หลวงปู่ทิมองค์เดียวอะ กับเนี่ย วัดอ่าง เจ้าของบอกเถอะนี่เขาเป็นเซียนเก่า อันนี้เดี๋ยวคืนนี่คืนเขาก่อนคืนทั้งทุนอันนี้เขาเซียนเก่า นี่นักสะสมรุ่นเก่า เห็นปุ๊บรู้เลยเนี่ยรุ่นเก่าเลยอะเก่ามากด้วยไม่ได้เก่าธรรมดานะ ไหวนะ ลองถามดูเนี่ยมีมีแค่หลวงหลวงปู่ทิมองค์เดียวที่โดดเด่นทั้งหมดเลยทั้งพวงอ่ะ อ่ะแล้วลองดูถาดของพี่ก็อ่ะ เอาเฮียว่าเหอะเพราะว่าเฮียสะสมมานานนะพระอยู่ประมาณสองเฉพาะพระอยู่สองหมื่นบวกลบเฉพาะพระไม่เกี่ยวกับทอง โอ้นี่ทองแน่เลยนี่ พระทองอ่ะไม่ใช่เว้ย นะทำไมตอนแรกเขาบอกเลยหมดเรื่องเห็นไหมไม่ต้องยึกยึกยักยักอ่ะบอกไปเลย แค่นั้นแหละ หมูไม่ใช่ไม่รู้หรอกเนี่ย ไม่ใช่ไม่รู้หรอกเขาโคตรเซียน เขาเป็นเซียนปลอมตัวมา จริงๆมองทีเดียวก็รู้แล้ว อืม ไม่ใช่ป่ะ อันนี้ยังไม่เอา ไม่ได้ยินชัดไหมเอ่ย ตอนนี้ยังไงรบกวนเคาะหน้าจอหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อจะได้ช่องทางติดต่อของน้องเขานะครับน้องน้องทิชานะครับน้องทิชานะครับ นี่คนนี้เอาไปไหนวะคนนู้นคนนู้นน้องทิชานะโอเคอันนี้ยังไม่ น้องทิชา อายุยี่สิบสองนะครับ โกงอายุให้ด้วยฮะ
นี่หนูไม่เห็นใจดีมั่งเลยบอกอายุให้ตลอด
อ่าคนนี้ก็ สี่สิบเจ็ดนะฮะ รุ่นพี่ผมอีกนะครับปีหนึ่ง
สอง
น้องทิชาอายุยี่สิบสองนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ แถวยาวแถวยาวเนี่ยแถวยาว ครับตอนนี้เราอยู่พันทิพย์งามวงวานนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ โอ้โหแล้วแต่ละคนขนกันมาครับไม่ใช่องค์เดียวนะองค์ขนมาที คนนี้น่าจะประมาณสี่ร้อยองค์ห้าร้อยองค์คนเดียวนะครับห้าร้อยองค์ อ่าน้าฝ่ายช่วยยกหน่อยนี้ต้องช่วยยกอย่าอย่าเดินชนกันอย่าชนน้องเขาเพราะว่าคุณเจตนาจะชนน้องเขาอย่างเดียวเลย คุณฝ่าย โอ้คนนี้คนเดียวน่าจะห้าร้อยองค์ได้นะครับ อันนี้ดูแล้ว แล้วคือเรื่องเรื่องมาเป็นพวงแบบนี้แล้วมันจะดูลำบากมากเลย เวลาห้อยมาเป็นพวงมันจะค่อนข้างดูลำบาก ตอนนี้คนดูเท่าไหร่เจ
ได้ค่ะ
ช่องดำหมื่นหนึ่งพัน ยังไงรบกวนเคาะหน้าจอหน่อยแล้วกันนะครับก็จะได้ โอ้ตอนนี้ช่องทางผมนี่ <laughs> มีความผิดอยู่แปด แปดคะแนนครับ
ครบสิบสองคะแนนโดนแบนสองวัน
จริงป่ะ ยังไงรบกวนเพื่อนๆเคาะหน้าจอหน่อยครับผมไม่อยากพูดอะไรเยอะฮะ แชร์กับเคาะหน้าจอนะครับเพราะว่าไม่งั้นอาจจะไม่เห็นกันอีกหลายอาทิตย์เลยฮะ โอ้โหนี่มาแบบเป็นสร้อยอย่างนี้ อือหือแล้วเรื่องของเรื่องนะ ดำด้วยเลย จับแล้วดำด้วยสิ
ของขลัง
ไหนกาฟิลลองมาดมสร้อยหน่อยสิ พิสูจน์หน่อยสิ ว่ามีของจริงไหม เดี๋ยวให้น้องกาฟิลลองดมฮะพอดมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะปัก ช่องทางติดต่อกาฟิลนะ <laughs> โอ้โหใช้ได้เลยนะครับ
ของขลังของขลัง
ของขลังจริงๆนะครับอันนี้เดี๋ยวคืนพี่ก่อนเพราะว่ากลิ่นใช้ได้เหมือนกัน
ได้
อะไรนะ ทิชชู่ดิอ๋อเรามีมีพี่ท่านหนึ่งครับเอา กระดาษทิชชู่เปียกมาฝากไว้ให้นะครับ ให้เยอะเลยนะครับ ให้ทีทีเดียวสามสี่ลัง นะครับตอนนี้ขอเช็ดก่อนแล้วกันดูท่าทางแล้วน่าจะมี ความอันตรายสูงเหมือนกันนะครับ เพราะน้องกาฟิลไม่ยอมดม เอ๊ะถังขยะไปไหนแล้วเอาอย่างนี้ น้องกาฟิลไม่ยอมดมนะฮะ ไม่ยอมพิสูจน์ว่า
ขลังจริงไหม
ใช่ ยังไม่เอา น้องทิชารู้จักวงการพระไหม
ไม่ค่ะ
รู้เคยเคยรู้จักไหม
ไม่ค่ะ
เคยมีแฟนเป็นเซียนพระไหม
ไม่เคยค่ะ
อ๋อ โจ้น้องเขานี่น้องเขาไม่เคยมีแฟนเป็นเซียนพระโจ้ โจ้รับดูแลรับจบ
โอ้ยนะโดนในไลฟ์สดอีกแล้ว
<laughs> โจ้รับจบนะครับ ฉายาโจ้รับจบ อันนี้อันนี้เก็บก่อนโหเยอะมากนะครับคนนี้นะครับ แต่ยังไม่มีระวังข้างล่างเล็กกว่านะโอเค เหลือเชื่อไม่มีองค์ไหนมีราคาเลย โอ้ เดี๋ยวรอรอตั้งเดียวหนูจะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบ คนนี้ส่วนใหญ่เป็นพระแท้ไปไหนแล้วอ๋อเจ้าของโอเคส่วนใหญ่เป็นพระแท้นะพี่ แต่แต่ยังไม่นิยมเลยเออหนูต้องหนูต้องแหวกให้พี่เขาเห็น อ่ะอันนี้คืนก่อนไหวไหม
ไม่ค่ะ
จับล่างๆนะจับดีๆนะ
หน้าบน
เออ
โอเค
โอเค กาฟิลบอกเงื่อนไขเขาด้วยนะ ทำของใครหล่นเมื่อไหร่ก็เป็นแฟนเขาไปเลยนะ
ถ้าทำพระใครหล่นก็ไปเป็นแฟน ทำไมทำได้อย่างนั้นนะ น้องทำได้แบบนั้น
อ๋อ น้องบอกเดี๋ยวกูทำหล่นทั้งวันน่ะ น้องทิชาบอกเดี๋ยวจะทำหล่นทั้งวันนะวันนี้
หามีแฟนเป็นเซียนไม่ยากหรอก แค่ทำพระ
ไม่ไม่อันนี้คนขายนะไม่ใช่ไม่ใช่ร้านนี้ โอเคอันนี้อันนี้คืนก่อน ไม่ไม่มีพระเล่นเลยอ่ะ พี่ไม่มีองค์ไหนยังไม่มีองค์ไหนนิยมเลยอ่ะ เนี่ยต้องหลบให้พี่เขาเห็น โอ้โห แท้แต่ไม่มีองค์ไหนเล่นเลยพี่เหลือเชื่อมากๆเลยอันนี้คืนได้เลยคืนได้เลย ค่อยๆค่อยๆจับนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขอเข้าห้องน้ำแล้วเราจะเดินเดินไล่ดูละ เจเดี๋ยวเราไปฉี่ทีนึงก่อนโอ้โหไม่ไหวแล้วปวดฉี่จริงๆ หนังเสือ ระวังเขาเสกเข้าเข้าท้องนะ ผมเลือกให้สององค์ขายได้องค์ห้าร้อยเดี๋ยวผมเลือกไว้ก่อน ไม่ต้องปล่อยก็ได้เลือกไว้ให้ ไม่เล่นเลยเหลือเชื่อว่ะ พระแท้เกือบจะทั้งหมด แต่ไม่ตรงตามแบบที่เล่นเลยอันอันนี้อันนี้อันนี้ใหญ่ไว้ข้างล่าง
วันนี้คุณบอยใส่เสื้อหล่อ
มีแค่สององค์ แต่ตอนนี้ปวดฉี่มากเลยว่ะเดี๋ยวผมจะเดินหนึ่งรอบก่อนแล้วค่อยฉี่ดีกว่าเดินหนึ่งรอบ